ไปสิมันแล้วตกนี้
เฮ้ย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  ใจเย็นพี่ใจเย็นพี่เราคุยกันได้เออเพิ่งเล่นนะพี่ใจเย็นเนี่ยรีบอยู่ เฮียเรือเนี่ย กดมั่วแล้วกด skill มั่วแล้วเฮีย มังกรป่าข้างหน้า
ไอ้นี่ทำทำไม
อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยอะไรโดนอะไรอ่ะ อุ้ย ไอ้เหี้ยโดนโซ่โอ้ยเหี้ยกลัวโดนเหี้ยอะไรดอก อุ้ยอะไรอ่ะ เรียบร้อยดอกกูโดนโดน ulti เหรอ ไอ้เหี้ยนี่มันสับคอกู เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึง combo มึง combo มึง combo
มาแล้วก็ ปกติอยู่อ่ะ
เอาเออเอาเออ
ดี
นี่กูใช้ skill อะไรเนี่ย เจ๊ตัวเอง กูเปิดเลยกูเปิดเลย กูเปิดเลยกูเปิดเลย
ไหนก็ตอนนี้อยู่ใน
ทำไมโซ่มันตีไกลอย่างวะทำไมโซ่มัน โซ่ตีโคตรกว้างเลย
โปรแกรมทางต่อมาเป็นแล้ว
เออใจเย็นใจเย็นใจเย็นเฮ้ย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  น่ากลัวว่ะเถื่อนจัดเลย
อืมอืม
อุ้ยอุ้ย
Nope. ไปสิช่วยกูด้วย
อุ้ย
เรื่องของความช่วยเหลือ
ความช่วยเหลืออะไรยัง
สี่เอา
เฮียกดมั่วกดมั่วตอนนี้กูกดมั่วเฮีย
บุรีบุรีบุรี
อุ้ยอุ้ย ไอ้เฮียมีแต่คนอุ้ยอะไรอ่ะคนบางร่างอย่างมันเลยอ่ะ
สี่ตีแล้ว
ไอ้เฮีย ไอ้เฮียนี่เรียกเรียกมาวัดมาแล้วเหรอ ดูหวามั่ว
เฮ้ยชูชู
สี่
Nope.
ลอยตัวเลย โอ้ยูริบูกันอันซึเม
เฮียโคตรมั่วเลย
เรื่องก็บักคำเขา
ยำกำหม่อม
เออ สี่
เดี๋ยวกูจะสังเวยชีวิตเอง
ไม่จริง
คือกูจะ ไอ้เหี้ย กูไปยืนบังเด้อ
เฮ้ยไม่ติดติดกัน
มากูโดนแทงว่ะ
ไอ้ลูกประคำกู กู ลูกปิดทองนิมิต ไอ้หายไปเลย
ไอ้เหี้ยไอ้ตายตกแมปเลยเฮ้ย ไอ้ไม่ตักกูทุบแบบเอาหัวทุบไปตกแมปไปเลย
เฮียทุบตกแมปเด้อ เฮ้ยเราจะทำอะไรอ่ะเพื่อน หนีไปไหนเพื่อน จะไปไหน นายจะไปไหน <laughs> มันจะไปไหนวะ
มันหนีกู
ไม่รู้ว่ามันเดินมัน
ไอ้เดียว
เดินไปทำไมอ่ะ
โอ้ยได้
เดินไปไหน
ไอ้ฟีระวังนะเฮียในเมื่อมันฆ่าแบทก่อนไม่ได้มันต้องฆ่าแบทสี่
มันจะมันจะเล่าฆ่ากูดอเฮียชิบหายแล้ว ตัวตัวเปล่าน้อง
กูเล็งเลยเย็บ
ไม่โดนใครเลยวะไอ้เจ็ดหน้าไอ้ฟีไปนิดเดียวเอง
เฮีย
เอาไม่มีดิโอแล้วก็สวยดิอืม
โดนเหลี่ยมกูโดนเกรียน เอาเลยพี่ชาย
อืมอืม
มาดิกูกินข้านะกูกินข้านะพูดดิกินข้า
เจ็ดขาไปเลยไป
เฮ้ยมันหนีอีกแล้วอ่ะมันหนีอีกแล้วอ่ะเฮีย
อยู่ไรตัว
มันจะลอบฆ่ากูดอเอาไงดีวะ
เอาแบบนี้ไง มึงลองดูวะ สวัสดีครับ มา
ไอ้เหี้ยกูกลายเป็นที่กำบังอีกแล้ว
บุญฟังไฟเดือนหก
บุญเป็นไฟเดินหกไอ้เหี้ยบุญต้นตีตัวนี้
ไม่ใช่เราไป ไอ้ไฟบินดีกูทำเหี้ย
อ่ะ อ่ะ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 
เฮ้ย เออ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 เฮ้ยไปสิต้องต่อ
อ่ะอ่ะ
รับช่วงต่อ
ต่อยน้องต่อแปดสี่สูบมัน
ได้ตกตา
ต้องไฟไปน้องมันแปดสี่ของกู
โอ้ยเหี้ย
ได้ ได้ของกูทาก
เฮ้ยไม่มีของใครเลยเหี้ย้
โอ
โอ้พวกมึงโอ้
ไม่น่าแปดสี่
เหี้ยมันจะเอาศพกู
ไป
เก้า
ของคือ ไอ้พี่มันนี่
ไอ้เหี้ย
มันนี่ก่อนเพื่อน
มันจะเอาศพกู
ให้กูปกป้องมึงดีกว่า ให้กูปกป้องมึงดีกว่า
ไอ้เหี้ยเปลี่ยนพวกแล้วเออ
กูคิดค่า วัด
เหี้ยเล่นกันวัด
นี่
แย่ละ ไอ้ skill แดงไม่เคยได้ใช้เลยดอก
เรียบร้อยโดนลุมไอ้เหี้ย
เออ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  เออเออ
ก็
โอ้ยโอ้ยเหี้ยแรงจังวะ
เอาบุญต้องไฟไป
มังกรจะแตกแล้ว
อ่า
เหี้ยมังกรแตกไวมากเลยอ่ะโอ้โหโดนลุมเหรอ เฮ้ยมึงอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
แปดสี่อะไรกับแปด
มันจะฆ่ากูอีกแล้ว ช่วยด้วย
จอมโจร ชาวบอยหยอกหลอกยัดเด็กฮะ
อุ้ยเหี้ยอะไรวะ มันมันชาร์จอย่างนั้นอ่ะ
เฮ้ย
คือคืออะไรอะเกิดอะไรขึ้นอ่ะอุ้ยพลังโกโจเหรอโอ้ my god เต็มเต็มเลย
ชิบหายแล้ว
อะไรนะมึง
ชิบหายเลยเย้ยไปสวนกูลูกเดียวตายเลย
เออ
แล้วก็แปดสี่
มันจะเอาศพกูอีกแล้ว
เหี้ย ไอ้ฟรีถอยออกมาเดี๋ยวจัดการมันเองฟรี
ไม่เลย
จัดการจัดการ
ไปแล้วหนีไป
แปดสี่ไล่เจ้าความ
โยนโยนทิ้งเลย จะฟรีทำไมฟรีมันเลือดมันจะน้อยนะ
คือจะมาทำไมตรงนี้เนี่ย มันจะเอาศพกูอีกแล้วเฮีย
แล้วมันเป็นขนมไม่เหี้ย
ไอ้เฮียศพกูมีค่าขนาดนั้นเลย
เหี้ยแฟนอยากตี
หายไปไหนแล้ววะ
เป็นเอา ไปสิ่งที่เบาไอ้น้องดูอินฟินิตี้ ไหนตากล้องถ่ายได้ไหนพวกคนฟาร์มฟาร์ม
อ๋อนี่นี่ที่ฟาร์มเหรอ แต่ข้างหลังกูมันเหมือนจะฆ่ากูไม่รู้เลย
เออฟาร์มฟาร์มตรงไหน
เสียๆเหมือนกันนะเนี่ย
ไอ้กูก็ช่วยผู้ช่วยผู้ช่วยตากล้องไง
อ๋อ
ผู้ช่วยตากล้องช่วยกูด้วยไอ้เหี้ย
อุ้ยอุ้ย
เสียเอาไปเลยโดน
เจอตีไอ้เหี้ย
เฮีย คนทรยศ
เอา
คนทรยศ
ไม่ไง เดี๋ยวก็รู้ดีนี่
<laughs> อุ้ยอุ้ยกูแตก ลุมไปเลย มึงฆ่ากูเหรอ
ทำของกู
เฮ้ยมันจะเก็บสองไว้นะมังกรกูขอโฮลิโอก่อนเหรอ กูจะตายละไว้ชีวิต
สี่สู้เขาแปดสี่
ตายหมดเลย เฮ้ย